เป็นไงล่ะเขย่า กลิ่นรุนแรง ไม่ท้องร่วงไม่เข้าโรงพยาบาลเราไม่หยุดกิน
เอ้ยอย่าพูดบ่อย
อ๋อไม่อาหารเขาโอเคค่ะ อร่อย รสชาติใช้ได้
ได้
นี่ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊ว มันฆ่าเชื้อด้วยไฟ ชื่ออะไรนะพี่ จูมิน หน้าพ่อค้าซะก่อน คนรอเยอะมาก